คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่ถ้าตายแล้วก็เกิดอีก แล้วมันก็ไม่ซ้ำเหมือนเดิม เกิดแล้วก็ถูกฆ่า ฆ่าแล้วก็เกิดใหม่ ซึ่งชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนไปทั้งหมด แล้วเราจะหนีจากการวนลูปแบบนี้ไปได้อย่างไร สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Death of Ian Stone หรือชื่อไทยพันอมตะฆ่าหมื่นตาย ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ หนังเริ่มที่การแข่งขันฮอกกี้ของมหาวิทยาลัย เอียนใส่หมายเลข 17 กำลังเลี้ยงลูกด้วยความคล่องแคล่ว เมื่อมาถึงหน้าประตูคู่แข่ง เอียนเห็นว่าเพื่อนๆถูกประกบ จึงตัดสินใจยิงเอง ลูกเข้าประตูไปอย่างสวยงาม แต่กรรมการกลับตัดสินว่าไม่ได้แต้ม เนื่องจากหมดเวลาไปก่อน แบรดกับจอร์จก็เข้ามาต่อว่าเพราะไม่ยอมส่งลูกให้ เอียนมองนาฬิกาที่สกอร์บอร์ด มันยังคงเหลือเวลาอีก 2 วินาที นาฬิกาที่กรรมการก็เหลืออีก 2 วินาทีเช่นกัน แต่กรรมการก็ยืนยันที่จะไม่ให้ หลังจบเกม เอียนเลี้ยงลูกเล่นเพื่อแก้เซ็ง แบรดกับจอร์จเดินมามองหน้าก่อนที่จะจากไป เอียนนั่งลงด้วยความเซ็ง เจนนี่เดินเข้ามาปลอบใจด้วยการจูบ แต่เรื่องเวลาที่เหลือ 2 วินาทีมันยังคงกวนใจเขาอยู่ตลอด คืนนี้เอียนขับรถไปส่งเจนนี่ที่บ้าน เอียนระบายให้เธอฟังว่า วันนี้เขารู้สึกแย่มากๆ เวลาที่บอร์ดยังเหลือ แต่ลูกที่ยิงเข้ากลับไม่ได้แต้ม เจนนี่จึงปลอบด้วยการจูบอีกรอบ หลังจากเจนนี่เดินเข้าบ้านไป รอบๆเอียนเริ่มมีสิ่งแปลกๆ เขาเห็นชิงช้าแกว่งได้เองแม้ไม่มีคนนั่ง หรือมันอาจจะเกิดจากแรงลมเพราะกำลังจะมีฝนตกเมื่อขับรถกลับบ้านระหว่างทางก่อนถึงทางรถไฟเพียงเล็กน้อย มีร่างร่างหนึ่งนอนอยู่กลางถนน เอียนลงไปดูเพื่อจะให้ความช่วยเหลือ ทันทีที่เขาเอื้อมมือไปจับร่างนั้นก็ขยับอย่างแรงจนเขาตกใจ เอียนรีบวิ่งกลับขึ้นรถโทรไปแจ้งตำรวจแต่มันก็ไม่ติด เมื่อมองไปอีกครั้งร่างนั้นหายไปแล้ว ก่อนที่มันจะมาโผล่หน้ารถใช้มีดเล่มใหญ่สีดำแทงทะลุกระจกเข้ามา มันกระชากตัวเอียนออกจากรถแล้วลากเอียนไปโยนบนรางรถไฟ มันคล่อมร่างของเขาจนเขาขยับตัวไม่ได้ ในที่สุดรถไฟก็วิ่งมาทับร่างของเขา เอียนตื่นขึ้นมาในออฟฟิศแห่งหนึ่งตอนกลางวันมีพนักงานเดินกันขวักไขว่ตอนนี้เป็นเวลา 5:05 น.ในขณะที่ยังรู้สึกงงกับสิ่งที่เห็น มีโทรศัพท์เข้ามา เอียนรับสายแต่ก็ไม่มีเสียงพูดอะไร ไลอันที่เป็นหัวหน้าเดินมาถามเรื่องงานที่เขาค้างส่ง เอียนก็ตอบรับแบบเนียนๆไปทั้งๆที่ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เจนนี่เอางานเพิ่มมาให้ เธอถามว่าเขายังเล่นยาอยู่หรือเปล่า เอียนรู้สึกงงเล็กน้อย เจนนี่บอกว่าฝ่ายจัดซื้อต้องการแรงงานด่วนในวันพรุ่งนี้ ทั้งสองคนพูดคุยกันเหมือนทุกอย่างยังเป็นปกติอยู่กับปัจจุบัน เอียนถามเรื่องเธอจะกลับบ้านพ่อแม่ เจนนี่ตอบแบบเบื่อๆว่าใช่ เพราะที่บ้านมักจะถามว่าเมื่อไหร่เจนนี่จะแต่งงานและมีลูก เวลาเดินไปเรื่อยๆจนพนักงานกลับบ้านกันหมดแล้ว มีเพียงเอียนที่ต้องนั่งทำงานที่ค้างอยู่เต็มโต๊ะจนเสร็จ เอียนเดินออกเพื่อจะกลับบ้าน ขณะเข้าลิฟต์มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยท่าทางร้อนรนในมือถือกระเป๋าใบหนึ่ง ทันทีที่ลิฟต์ถึงชั้นล่าง ชายคนนั้นก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว มีคนคนหนึ่งชะโงกหน้ามามอง เขาก็คือคานเป็นรปภ.ของตึกนี้ เอียนเดินมานอกตึกก็เห็นชายคนที่ลงลิฟต์มาด้วยกันนอนน้ำลายฟูมปากโดยมีคนพยายามช่วยเหลืออยู่ เอียนสังเกตเห็นเส้นเลือดของคนที่กำลังให้ความช่วยเหลือกลายเป็นสีดำ แล้วหลังจากนั้นก็กลายร่างเหมือนจะเป็นตัวอะไรสักอย่าง แต่เอียนก็ไม่สนใจ เขาคิดว่าอาจจะเกิดภาพหลอนจากการที่เขาเสพยามากเกินไป เมื่อเอียนกลับมาถึงบ้านทุกอย่างก็ปกติ และเขาก็ทำตัวปกติเหมือนที่เคยเป็น เดินไปเปิดตู้เย็นเพื่อจะหาอะไรเย็นๆดื่ม เอียนเดินมาที่โต๊ะทำงานของเขา มันมีรูปวาดประหลาดๆติดอยู่จนเต็มผนัง เอียนไปมองที่หน้าต่างเพราะมีเสียงบางอย่างที่ข้างนอก จนได้เห็นเงาของคนที่หน้าต่างบานหนึ่ง เอียนเพ่งมองด้วยความสงสัยเพราะมันนิ่งและไม่ขยับ มีมือมาจับที่ไหล่ทำให้เอียนตกใจจนทำเหล้าหก มีเดียนั่นเอง ทั้งสองเป็นแฟนกัน วันนี้เป็นวันเกิดของเอียน มีเดียมีของขวัญมาให้ มันก็คือนาฬิกาข้อมือ และใช้จับเวลาได้ด้วยทำให้เอียนนิ่งไปสักพักจนมีเดียถามว่าเขาเป็นอะไร เอียนเล่าให้ฟังว่าวันนี้คนที่ลงลิฟต์มาด้วยกันตายที่ข้างถนน เขาเห็นคนที่มาช่วย แล้วก็นึกถึงกรรมการตอนที่เขาแข่งฮอกกี้ มีเดียบอกว่าไม่เคยได้ยินเอียนพูดเรื่องแข่งฮอกกี้ให้ฟังเลย แต่เอียนยืนยันว่าเขาเล่าให้เธอฟังไม่รู้กี่รอบแล้ว เพื่อเป็นการยืนยันเอียนไปเอาหนังสือรุ่นมาให้ดู แต่ในรูปทีมฮอกกี้นั้นมันไม่มีเขาอยู่ด้วยเลย เบอร์ 17 มีจริง แต่มันก็ไม่ใช่เอียนทำให้เขาเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดเอียนเริ่มสงสัยตัวเองว่าทำไมจำเรื่องที่เขาไม่เคยทำและไม่เคยเกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลานอนมีเสียงพูดข้างหูเบาๆว่าเขารู้ว่ามันสายไปแล้ว และก็มีเงาอะไรบางอย่างแวบผ่านหน้าต่างไป เอียนเดินลงมาดูที่ชั้นล่าง ทุกอย่างยังเรียบร้อยดี เขาจึงกลับขึ้นไปนอนต่อ ตอนเช้าเอียนตื่นสายไปทำงานเกือบไม่ทัน ระหว่างอยู่บนรถเมล์เอียนสังเกตนาฬิกาที่มีเดียให้มามันหยุดเดิน มันไม่ควรเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นของใหม่ที่เธอเพิ่งซื้อมาให้ที่ด้านหน้ารถแบรดและจอร์จยืนอยู่ ทั้งคู่ลงที่ป้ายนี้ เอียนรีบวิ่งตามไปแต่ประตูรถปิดก่อน แบรดและจอร์จมองหน้าเอียนแล้วก็ยิ้มพร้อมกับชูนิ้วกลางให้ เอียนขอให้คนขับจอด เขาตามลงไปมองหาแบรดและจอร์จแต่ก็ไม่เห็นทั้งคู่แล้ว เอียนออกเดินตามหามีชายคนหนึ่งดึงตัวเอียนไว้ เขาชื่อว่าเกร เกรบอกให้เอียนต้องคุยกับเขาไม่งั้นเอียนต้องตาย เกรพาเอียนหลบผู้คนมาคุยที่ซอกตึก เกรพูดเรื่องนาฬิกาของเอียนที่มันหยุดเดิน เมื่อไหร่ที่นาฬิกาหยุดเดินนั่นหมายถึงพวกมันกำลังจะมาฆ่าเอียน เอียนไม่อยากฟังเพราะเขาไม่รู้จักเกรแต่เมื่อเกรบอกว่าเมื่อก่อนเอียนเคยเป็นนักกีฬาฮอกกี้ทำให้เอียนเริ่มเอะใจ เกรบอกว่าถ้าเมื่อใดที่เอียนเริ่มที่จะจำอะไรได้พวกมันจะฆ่าเขาทันที เอียนไม่ตายแต่จะไปมีชีวิตอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป พวกมันฆ่าไม่เลือกเวลาและสถานที่ มันจะให้เอียนเห็นเฉพาะสิ่งที่มันต้องการจะให้เห็นเท่านั้น เอียนอยากรู้ว่าพวกมันเป็นใคร แต่เกรก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นผีหรือเป็นปีศาจหรือเป็นแบบไหน อยู่ๆร่างของเกรก็ถูกอะไรบางอย่างดึงเข้าไปใต้ตึก เอียนวิ่งหนีออกมาด้วยความตกใจ เขาวิ่งชนชายคนหนึ่งที่ไม่มีตา แต่สักพักมันก็มี เขาพยายามโทรหามีเดียแต่มือถือสัญญาณก็ไม่มี เอียนใช้โทรศัพท์สาธารณะมันก็ไม่ติด เอียนวิ่งออกจากตู้ด้วยความตกใจจนลืมกระเป๋าเอกสาร เอียนกลับมาถึงบ้านรีบบอกเรื่องมีคนกำลังตามฆ่ากับมีเดีย เอียนได้ยินเสียงด้านนอก เมื่อเปิดไปดูเห็นเงาดำอยู่ที่บันได เขารีบล็อกประตูทันทีเพื่อไม่ให้พวกมันตามเข้ามาได้ เอียนยืนสติแตกโดยมีมีเดียยืนประคองอยู่ด้านหลัง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตู มีเลือดพุ่งออกมาจากตัวเขา จนมันกระเด็นไปเปรอะประตู มีเดียนั่นเองเธอใช้มีดสีดำอันใหญ่แทงเขาจนทะลุ เอียนค่อยๆล้มลง มีเดียยังตามมาแทงซ้ำ มีเดียพูดว่าเธอเสียใจ เอียนไม่ควรที่จะจำอะไรได้เลย แล้วมีเดียก็ปาดคอเอียนซ้ำอีกครั้งเพื่อให้เขาตาย เอียนถูกปลุกด้วยเสียงของผู้โดยสาร เมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นก็ต้องรีบหักพวงมาลัยให้พ้นจากรถบรรทุกที่กำลังวิ่งสวนมา คราวนี้เขาเป็นคนขับแท็กซี่ ตอนนี้เป็นเวลา 5:03 น.เวลายังคงเดินเป็นปกติ ผู้โดยสารที่นั่งมาก็คือเจนนี่ คราวนี้เธอไม่รู้จักเขา เธอเห็นเอียนหลับจึงแนะนำให้แวะซื้อกาแฟ แต่เอียนก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นอะไร เอียนรู้ว่าเจนนี่จะไปบ้านพ่อแม่ เจนนี่ตอบแบบเบื่อๆว่าใช่ เพราะที่บ้านมักจะถามว่าเมื่อไหร่เจนนี่จะแต่งงานและมีลูก มันทำให้เอียนถึงกับหัวเราะออกมา เพราะเขาคุ้นกับประโยคนี้มาก เอียนมาส่งเจนนี่จนถึงบ้าน เอียนไม่อยากรับเงินเพราะเกือบพาเธอไปเจออุบัติเหตุ เจนนี่จึงจะให้เขาเข้าไปดื่มกาแฟในบ้านก่อน แต่เอียนก็เกรงใจ เจนนี่จึงจะชงกาแฟมาให้และให้เอียนรอเธอที่หน้าบ้านมีชายคนหนึ่งเดินมาเขาจุดบุหรี่สูบ แสงสว่างจากไฟแช็กทำให้เห็นหน้าของเขา และก็ยังมีเงาใครคนหนึ่งที่หน้าต่างที่กำลังมองมาที่เอียน ที่หน้าต่างบ้านอีกฟากก็มีเหมือนกัน เอียนสะดุ้งจนสุดตัวเมื่อเจนนี่เอากาแฟมาให้ เอียนรีบขึ้นรถนาฬิกาบนรถหยุดเดิน เอียนรีบสตาร์ทรถออกจากที่นั่นทันที เมื่อวิ่งมาถึงในเมือง ริมถนนมีคนโบกมืออยู่ เกรนั่นเอง เอียนจอดรถหยิบประแจถอดล้อแล้วรีบตามเข้าไปจนถึงด้านในของตึกที่ดูเหมือนจะร้าง เกรเดินมาหาเอียนพยายามนึกว่าเขาเคยรู้จักเกรที่ไหน เกรบอกให้เขาพยายามนึกให้ได้ เพราะพวกมันกำลังมากันแล้ว และอย่าให้พวกมันหาเจนนี่เจอ เพราะถ้าเจนนี่ตายเอียนก็จะตายจริงๆ เกรเอื้อมมือมาจับเอียน ภาพต่างๆในอดีตระหว่างเขากับเจนนี่ไหลเข้ามาในหัว มีเสียงแปลกที่ด้านหลัง เอียนหันไปดู เมื่อหันกลับมาเกรก็หายไปแล้ว มีเสียงแปลกดังไปรอบทิศ เอียนกระชับประแจในมือเตรียมพร้อม เขามองไปรอบๆด้วยความระมัดระวัง คราวนี้มันอยู่ด้านบน มันกระโดดลงมาหาเอียน จากนั้นเอียนก็ตื่นขึ้นในออฟฟิศแห่งหนึ่ง เขาพยายามหาบนโต๊ะว่าที่นี่คือที่ไหน นาฬิกายังคงเดินปกติ เจนนี่เดินมานั่งแล้วถามว่าอาทิตย์ที่แล้วได้ไปสมัครงานหรือเปล่า นั่นทำให้เอียนรู้เลยว่าเขากำลังอยู่ในสำนักงานจัดหางานนั่นเอง เอียนเล่าให้เจนนี่ฟังเรื่องที่เขาต้องตื่นมาในสถานที่และทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ยกเว้นเพียงเจนนี่เท่านั้นที่เขาได้เจอตลอด เจนนี่คิดว่าเอียนเล่นยาจนเพี้ยน พอมาถึงตอนนี้นาฬิกาก็หยุดเดิน มีร่างของคาวและไลอันจ้องมองเอียนอยู่ด้านหลังของเจนนี่ เอียนรีบวิ่งออกไปจากห้อง มีเงาของมันที่บันไดหนีไฟ มันตามเข้าไปถึงในลิฟต์ มันใช้มีดแทงลงมาจากด้านบน เอียนรีบเปิดประตูลิฟต์แล้ววิ่งหนีออกมาจนเจอเจนนี่ เธอต้องตบหน้าเขาเพื่อเรียกสติ เอียนบอกว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย สายตาของเอียนมองไปเห็นคาวและไลอันมายืนมองอีกแล้ว เอียนสั่งให้เจนนี่อยู่ห่างเขาแล้วก็รีบวิ่งหนีไป มันไล่เอียนตั้งแต่บันไดหนีไฟผ่านลานจอดรถจนมาถึงถนนใหญ่ เอียนขึ้นแท็กซี่ได้ทันจึงหนีรอดจากพวกมันมาได้ คนขับหันมาถามด้วยเสียงที่ห้วนว่าจะไปไหน ยังไม่ทันที่เอียนจะพูดอะไรก็มีมีดดำเล่มใหญ่แทงลงมาจากหลังคา เอียนสั่งให้จอดรถเขาวิ่งลงมาโดยที่ไม่ได้ดูอะไร จึงถูกรถที่วิ่งสวนมาชนเข้าอย่างจัง เอียนนอนจมกองเลือด ไลอันคาและมีเดียยืนล้อมรอบเขา แล้วคาก็ใช้มีดสีดำฆ่าเอียน เอียนตื่นขึ้นอีกครั้งคราวนี้เขากลายเป็นขี้ยาเต็มเหนียวกำลังนอนอยู่ในห้องที่เปิดเพลงเสียงดัง ที่แขนยังมีสายยางรัดแขนอยู่แน่น อุปกรณ์การเสพยามีทั่วห้อง นาฬิกาตอนนี้มันยังเดินปกติ มีเสียงเคาะประตู เจนนี่อาศัยอยู่ห้องด้านบน ทนไม่ไหวที่ห้องเอียนเสียงดังรบกวนเธอ เธอจึงลงมาต่อว่าเจนนี่มีท่าทีหวาดกลัว เพราะที่แขนเอียนยังมีเข็มปักคาอยู่เลย เธอจึงวิ่งกลับห้องไป เอียนรีบดึงมันทิ้งไป เจนนี่กำลังจะไปบ้านแม่ เมื่อเปิดประตูก็พบว่าเอียนมาดักรออยู่ เอียนเข้ามาหาในห้องแล้วพยายามบอกเรื่องราวต่างๆ มีเลือดไหลจากรอยที่ดึงเข็มออก เจนนี่เปิดประตูจะไปตามคนมาช่วย เอียนรีบปิดประตูแล้วพยายามอธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟัง รวมถึงพูดประโยคที่ทำให้เจนนี่ต้องหยุด เจนนี่จะต้องพูดว่าแม่เธออยากให้เธอแต่งงานทำให้เจนนี่เริ่มจะนึกอะไรออกจางๆ ทันใดนั้นเองก็มีมีดฟันผ่านประตูเข้ามาจนเกือบถูกเจนนี่ ขณะนั้นเอียนก็เห็นเส้นเลือดที่แขนของเขากลายเป็นสีดำ ทั้งคู่วิ่งลงมาทางบันไดนอกอาคารจนถึงด้านล่าง พวกมันตามมาล้อมเขาเอาไว้ เอียนเก็บเศษกระจกมาถือไว้ในมือ มีเดียเดินมาด้านหลัง เธอบีบมือเอียนอย่างแรง เขาถูกกระจกบาดจนเป็นแผลเหวอะหวะ มีเดียจะใช้มีดแทงเอียน แต่เจนนี่เข้ามาด้านหลังแล้วใช้มีดแทงไปที่หลังของมีเดียทำให้ทั้งสองคนหนีรอดไปได้ มีเดียไม่เป็นอะไร เธอสั่งไม่ให้ตามไป แล้วก็ดึงมีดออกอย่างชิวๆ เอียนพาเจนนี่วิ่งหนีมาถึงสถานีรถไฟใต้ดิน เธอแอบหยิบเศษผ้าของคนไร้บ้านมาให้เอียนห้ามเลือดที่มือ เจนนี่พาเอียนมานั่ง เธอพูดว่าไม่ชอบที่เอียนเป็นแบบนี้ มันเหมือนเอียนสติแตกก่อนที่จะลงแข่งขัน นั่นทำให้เอียนมั่นใจแล้วว่า สิ่งที่เขาจำได้มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เจนนี่ก็เช่นกัน เธอก็มีความทรงจำโดยที่คิดว่าตัวเองไม่ได้ทำ ตอนนี้นาฬิกายังคงเดินปกติ รถไฟมาแล้ว เมื่อทั้งสองคนอยู่บนรถไฟ เอียนขอให้เจนนี่อยู่ห่างๆเขาเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง แต่เจนนี่ก็ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งเอียนให้อยู่คนเดียว เมื่อรถไฟจอดมีตำรวจขึ้นมามองแล้วก็ลงไป จริง ๆ แล้วตำรวจนายนี้ก็เป็นพวกเดียวกับมีเดียนั่นเอง เกรย์ปรากฏตัวขึ้นที่เบาะข้างๆของเอียน ตอนนี้สภาพของเขาแย่มากๆ เกรย์บอกว่าเอียนเคยเป็นพวกเดียวกับพวกนั้น เรียกว่าผู้เก็บเกี่ยวที่คอยเก็บเกี่ยวพลังจากพวกมนุษย์ เอียนไม่เข้าใจว่าคืออะไร เกรย์จึงจะทำให้ดู เขาลุกไปหาชายไร้บ้านคนหนึ่ง แล้วกลายร่างเป็นปีศาจ เมื่อชายไร้บ้านเห็นก็เกิดความกลัว เกรย์จึงดูดเอาพลังชีวิตของเขา เมื่อได้พลังชีวิตมาสภาพที่เคยดูแย่ของเกรย์ก็กลับมาดีขึ้นจนสมบูรณ์ เมื่อก่อนนี้แค่ทำให้คนกลัวแล้วก็กินพลังวิญญาณ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นฆ่าเพื่อดูดพลังแล้ว และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันมีมากเท่าไหร่ ที่มันตามล่าเอียนเพราะเคยทำกับพวกมันไว้เจ็บแสบ เอียนเคยทำบางอย่างกับพวกมัน มันจะไม่ยอมให้เอียนนึกเรื่องเก่าๆได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เอียนนึกออก มันก็จะฆ่า เว้นแต่ว่าเอียนจะกลับไปเข้าพวกกับมันเหมือนเดิม หรือฆ่าพวกมันให้หมด เกรย์ย้ำว่าต้องปกป้องเจนนี่เพราะเป็นโอกาสเดียวที่เอียนมี แล้วเกรย์ก็หายไป เมื่อถึงสถานีมีแบรดและจอร์จมาดักเอาไว้ เอียนพาเจนนี่วิ่งไปอีกทางหนึ่งเพื่อจะขึ้นรถไฟหนี แต่ชนกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจนโทรศัพท์ของเขาตก เอียนบอกให้เขารีบหนีแต่ก็ไม่ทัน มันปาดคอแล้วก็กินวิญญาณของเขา เจนนี่จะขึ้นรถอีกขบวนหนึ่งแต่ก็ไม่ทัน มันเหวี่ยงเอียนจนไปกระแทกผนัง เอียนเริ่มแย่เพราะเสียเลือดไปเยอะ เจนนี่จึงต้องคอยประคอง มีเดียเดินมาคุยกับเอียน ตอนนี้เส้นเลือดของเอียนก็เริ่มเป็นสีดำ มีเดียใช้มีดล็อกคอเจนนี่เอาไว้กับผนัง มีเดียพูดให้เอียนกลับไปเป็นพวกเธอเหมือนเดิม แล้วสั่งลูกน้องจัดการกับเจนนี่เสีย เอียนคร่อมตัวเจนนี่พร้อมกับเริ่มบีบคอ ตัวของเขาเริ่มเปลี่ยน ใบหน้าที่หล่อเหลากลับกลายเป็นปีศาจ แล้วก็เริ่มดูดพลังจากเจนนี่ เจนนี่พยายามเรียกชื่อเอียนเพื่อเรียกสติของเขา จนในที่สุดเอียนก็ฝืนได้สำเร็จ มีขบวนรถไฟแล่นผ่านมา เอียนตัดสินใจแล้ว เขาขอโทษเจนนี่ แล้วก็พุ่งตัวลงไปบนรางรถไฟเพื่อให้รถไฟทับ เอียนตื่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขาอยู่ในโรงพยาบาล และมันก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้า ทั้งตัวของเขาถูกพันธนาการจนหมดแม้กระทั่งส่วนหัว เอียนพยายามส่งเสียงขอความช่วยเหลือ มีพยาบาลเดินเข้ามาเช็คอาการ สิ่งที่พยาบาลเห็นก็คือคนไข้ที่ถูกเจาะคอนอนหลับอยู่บนเตียง แต่สิ่งที่เอียนเห็นก็คือ ตัวเขาถูกล็อกติดเตียงและกำลังดิ้นอย่างแรง เมื่อทุกอย่างในสายตาพยาบาลเรียบร้อยดี เธอก็เดินกลับออกไป มีเดียเดินมาหยุดที่ปลายเตียง เธอบอกว่าร้องไปเถอะเพราะจะไม่มีใครได้ยินเสียงหรอก มีเดียเริ่มขันน็อตที่หัวของเขา มันทำให้เขาค่อยๆปวดหัวทีละนิด มีเดียแปลกใจที่พวกเธอผนึกกำลังกัน แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เอียนกลับไปเป็นพวกได้ แม้ว่าจะฆ่าเขาไปกี่ครั้ง ตอนนี้เอียนก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าเขาเคยทำอะไร มีเดียจับที่หน้าผากเขา นั่นจึงทำให้รู้ว่าเอียนเคยฆ่าผู้เก็บเกี่ยวด้วยกัน จากนั้นพวกมันเข็นเตียงของเอียนออกไปที่ห้องผ่าตัด และก็เริ่มลงมือทรมาน ด้วยการฉีดบางอย่างเข้าไปในตัวเอียนหลายเข็มใหญ่ จนกระทั่งเขาหมดสติไป เอียนเริ่มรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง เตียงตรงข้ามเป็นเด็กชาย มีเดียต้องการให้เอียนได้เห็น เวลาที่พวกของเธอกินวิญญาณความกลัวของเด็กคนนั้น พวกมันค่อยๆเดินเข้าหาเด็กมันสามารถทำให้เด็กเห็นตัวของพวกมัน เด็กน้อยร้องออกมาด้วยความกลัว พวกมันดูดวิญญาณของเด็กที่ร้องออกมาด้วยความดัง พยาบาลรีบเข้ามาดู เอียนพยายามบอกเด็กว่าอย่าไปมองพวกมัน แต่ก็ไร้ประโยชน์ ไม่มีเสียงใดๆออกไปให้เด็กคนนั้นได้ยิน เอียนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เจนนี่มาในชุดพยาบาล เมื่อเจนนี่ออกไปคนที่อยู่ด้านหลังก็คือมีเดีย เธอพาเอียนไปทรมานด้วยวิธีการต่างๆที่โหดเหี้ยม แต่เอียนก็ไม่มีทางตาย จนตอนนี้เอียนมีบาดแผลไปทั่วทั้งตัว มีเดียรู้ว่าตอนนี้ความจำเอียนมีเพียงเจนนี่เท่านั้น เธอจึงต้องการฆ่าเจนนี่เพื่อจะจบเรื่อง และเอียนจะได้กลับไปเป็นพวกเธอเหมือนเดิม ขณะที่เอียนคิดว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ก็มีเสียงของเกลเขานั่งวีลแชร์มาที่ข้างๆเตียงของเอียน เกลมีสภาพแย่กว่าที่เคยเห็น เกลขอร้องให้เอียนต่อสู้เพื่อปกป้องเจนนี่ให้ได้ เพราะเจนนี่สามารถเปลี่ยนเอียนให้เป็นคนเต็มตัวได้ เกลเล่าว่าตัวเขาก็เคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเหมือนเจนนี่และทำให้เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่ได้เจอเธอ แล้วก็เป็นพวกมันที่พรากเธอไปจากเขา เขาจึงอยากให้เอียนแก้แค้นให้ด้วย ตอนนี้เขาเองก็ไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้ว เอียนจะต้องกินอาหารเพื่อจะต่อสู้กับพวกมันให้ได้ เกลจึงสละวิญญาณของตัวเองเพื่อให้เอียนมีพลังกลับมา นั่นทำให้เอียนกลับมาสดชื่นอีกครั้ง บาดแผลตามร่างกายหายไปจนหมด แล้วร่างของเกลก็สลายไปในอากาศ ตอนนี้มีเงาดำคอยติดตามเจนนี่ไปทุกที่ มีพวกมันเข้ามาดูเอียน กลับพบเพียงเตียงที่พังแหลกลาน เครื่องพันธนาการกระเด็นไปทั่ว เอียนในร่างของปีศาจโผล่ที่ด้านหลังของผ้าม่าน แล้วก็เสียบฆ่าพวกมันร่างสลายไปหนึ่งคน เอียนก้าวออกมาจากหลังผ้าม่าน และจัดการอีกตัวหนึ่งไปได้ ตอนนี้เอียนมีความเร็วและแข็งแรงมาก เขาเหนือกว่าพวกมันทุกตัว เจนนี่มาที่ห้องเก็บแฟ้มประวัติคนไข้ พวกมันก็มารอเธออยู่แล้ว และจะใช้มีดฟันเธอ แต่ก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากตัวกลับไป เจนนี่จึงรอดจากคมมีดเพียงนิดเดียว พวกมันดักรอทำร้ายตามทางที่เจนนี่เดินผ่าน แต่ทุกครั้งเอียนก็จะคอยปกป้องได้เสมอ เจนนี่มาที่ห้องเก็บศพ มีศพที่ยังไม่ได้เก็บเข้าลิ้นชัก เมื่อเธอหันหลังมันค่อยๆลุกขึ้น เผยเห็นร่างที่เป็นปีศาจ คราวนี้พวกมันล้อมเจนนี่เอาไว้ เจนนี่ทรุดตัวลงนั่งและร้องด้วยความหวาดกลัว มันเงื้อมีดจะฟันเจนนี่ แต่ก็มีมีดแทงหลังของมันจนทะลุ ร่างนั้นจึงสลายไป เอียนในร่างปีศาจสั่งให้เจนนี่รีบหนี เจนนี่ก็รู้สึกงง แต่ก็จำเสียงเอียนได้ เธอจึงรีบหนีไป เอียนแข็งแรงกว่าพวกมันมาก เขาจึงจัดการกับพวกมันได้ไม่ยาก เอียนตามเสียงร้องของเจนนี่ไป ตอนนี้เจนนี่ถูกมีเดียจับตัวไปที่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล มีเดียพาเจนนี่ออกมา เอียนและมีเดียสู้กัน เธอผลักเขาไปกระแทก เอียนรู้สึกตัวในอีกสถานที่หนึ่งมันคือห้องของเขา มีเดียเข้ามาต่อยเอียน เขาก็เดินมาที่ออฟฟิศที่เคยทำงาน มีเดียยกเอียนขึ้น แล้วก็ผลักไปโผล่ที่สถานีรถไฟ จนทะลุขบวนรถไฟที่กำลังวิ่ง และมาล้มลงที่ห้องใต้ดินของโรงพยาบาลเหมือนเดิม เอียนในร่างของคนค่อยๆลุกขึ้นมา มีเดียกำลังจะฆ่าเจนนี่ต่อหน้าเขา เอียนรีบเดินเข้าไปและใช้มีดแทงเจนนี่จนมันทะลุไปถึงท้องของมีเดีย ร่างของมีเดียสลายไปในอากาศ เจนนี่ล้มลง แต่เอียนก็ใช้พลังของเขาช่วยรักษาเธอจนไม่เป็นอะไร แล้วภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันฮอกกี้ของมหาวิทยาลัย เอียนสวมเสื้อเบอร์ 17 เลี้ยงลูกด้วยความคล่องแคล่ว เมื่อถึงหน้าปากประตูของฝั่งตรงข้าม เอียนเห็นว่าเพื่อนถูกประกบทุกคน เขาจึงตัดสินใจยิงเอง ลูกเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ลูกนี้ได้แต้ม และเวลาก็หมดลงพอดี ทีมของเขาชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 เจนนี่เอาเบียร์มาให้ถึงห้องแต่งตัว เจนนี่จำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย แต่เอียนเขาจำมันได้ทุกอย่าง และตอนนี้มีคนเดินมามองหน้าเขาอีกแล้ว เอียนขอเวลาเจนนี่แล้วก็รีบตามชายคนนั้นลงไป เมื่อเจอหน้ากันชายคนนั้นก็กลายเป็นปีศาจ เอียนยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วก็ลงมือจัดการกับปีศาจตัวนั้น แล้วหนังก็จบลงครับ ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็คือเอียนเคยเป็นอดีตของผู้เก็บเกี่ยว ที่เมื่อเขาได้มาพบเจอกับเจนนี่จนเกิดเป็นความรัก ก็เลยต้องการเป็นคนธรรมดา แต่ก็ถูกขัดขวางเขาจึงฆ่าพวกเดียวกัน แล้วมีเดียพร้อมกับพวกก็ออกล่าเอียน แต่พวกเก็บเกี่ยวมีชีวิตเป็นอมตะ ถึงฆ่าไปก็ไม่ตาย เกิดใหม่วนๆไปแบบทรมาน จนกว่าจะถูกฆ่าด้วยอาวุธของพวกเดียวกันเท่านั้น เอียนโชคดีที่ได้เกรย์คอยช่วยเหลือ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีตรงไหนที่เล่าผิดก็ขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ